Reality ที่ เรายังไม่ได้ดูแล้วมันยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตถามผู้เขียนบทแล้วกันนะคะว่า พอถูกโยนโจทย์นี้มาเนี่ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ฮัลโหลฮัลโหล ก็จริงๆแล้วก่อนก่อนหน้านั้นอยากอยากจะพูดความรู้สึกหนึ่งก่อนที่ที่ถูกเชิญเข้ามาในในโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วนักเขียนบทนะครับมันเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ ที่มันจะเราจะทำงานกันแบบ บนโต๊ะไม่ค่อยเจอผู้คนนะครับวันนี้การที่ต้องขึ้นมานั่งบนเวทีมีแสงไฟสปอตไลท์ฉายเนี่ย ผมรู้สึกสองอย่างคือหนึ่งรู้สึกเกรงมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเราขึ้นมาทำอะไรวันนี้แต่อีกด้านหนึ่งก็รู้สึกว่าก็ดีมันเป็นความให้ความสำคัญของของบทซึ่งปอนทำกับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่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 ปอนบอกว่า ให้ความสำคัญกับบทคือคือไม่ใช่ว่าได้น้องๆมาที่เก่งแล้วก็น่าแบบว่าน่าสนใจแล้วแต่ว่าจะไปเล่นอะไรก็ได้คือปอนให้ความสำคัญกับบทด้วยแล้วการที่ดึงพี่พี่เข้ามาจะเป็นลุงนะครับจะจะจะ
พี่เถอะพี่เถอะ
คุณนะฮะก็
ค่ะ
ทุกคนเหมือนจะเป็นลูกได้เลยครับ แล้วก็เจอกับทีมเขียนบทที่ผมไม่เคยทำงานด้วยมาก่อนอีกอีกต่อและอีกอีกคนหนึ่งด้วยเอ่อคือคุณหมอแซม ซึ่ง มันเป็นมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบใหม่และตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่เจอคนใหม่เจอโปรเจกต์ใหม่เจอวิธีใหม่เจอทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดเลยมันทำให้รู้สึกว่าแบบ เราชื่นชมเขาชื่นชมปอนชื่นชมทีมงานชื่นชมทุกอย่างรู้สึกว่าแบบมันเจ๋งดีแล้วก็ ก็ สุดท้ายถามว่าอะไรนะ
ตอนที่เขาโยนโจทย์มาให้ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างนี่เขินใช่ไหมเนี่ย
อ๋อโยนโจทย์มาให้ครับ ใช่ครับก็เนี่ยฮะก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่แบบไม่ไม่เคยได้อยู่บนเวที
นี่ อันนี้อีกหนึ่งเรียลิตี้โชว์นะ ตรงนั้นอ่ะอันนี้หนึ่งโชว์อันนี้หนึ่งโชว์
ใช่ใช่นี่นี่ก็เป็น
อันนั้นหนึ่งโชว์
ใช่
คือก่อนหนึ่งเนี่ยว่าพี่เอกเนี่ยผลงานแกเยอะมากนะครับ ไม่รู้อ่ะพี่ลองพูดว่าพี่ทำอะไรมาบ้าง
อ๋อก็ถ้าจะเป็นผลงานสร้างชื่อก็เป็นสิบสามเกมสยองตั้งแต่ตั้งแต่การ์ตูนมาแล้วก็เขียนบอดี้ศพสิบเก้าสี่แพร่ง สังเกตว่าจะเป็นหนังผีล้วนๆเลยนะฮะจะเป็นหนังโหดๆหมดเลยครับ ตอนแรกที่ชวนเข้ามาแบบเอ๊ะจริงเหรอพี่จะมาทำอะไรกับหนุ่มหล่อๆแบบ ดูมีเสน่ห์ขนาดนี้อะไรเงี้ยพี่จะทำอะไรเขาได้เหรออะไรเงี้ยแต่ก็พอเริ่มเอาจริงก็ เรารู้สึกว่าเราพอคุยไปนะฮะรู้สึกว่าที่ผมที่ผ่านมาที่คิดว่าตัวเองโหดแล้วอ่ะเจอสองคนนี้แบบ
เขาน่ากลัวมากเลยเหรอคะ
สุดกว่าอีกครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับมีนะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคน
ครับผมครับ มากกว่าสิบสามเกมสยองนะ
ขอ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 ควักลูกตาอะไรเงี้ยฮะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นเลย spoil แล้วนะ spoil แล้วนะ
อย่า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  spoil สิอย่า spoil สิเขามีโจทย์ไหมเขามีเขามีให้โจทย์ไหมคะว่า
อ๋อ
พี่ผมอยากทำแบบเนี้ย
อ่าก็คือว่าเขาอยากอยากทำแนวสไตล์แบบเราเรียกมันแนวอะไรวะมันแนว
น่าจะเป็นแบบ teen scream ประมาณ
อ่า
Teen Scream Thriller
ใช่ครับก็ถ้าเราคุ้นเคยก็จะเป็น Scream แบบ I Know What You Did Last Summer อะไรพวกนี้ครับ
อือหือ
ก็จะเป็นการหักมุม twist ไปมาแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ เอ่อทีนี้ช่วยหน่อยสิ
เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัว
เริ่มเริ่มเริ่ม
ค่ะก็ก็ได้รับโจทย์มานะคะ จากพี่ปอนพี่ปุ่นตอนแรกที่แบบอ่าเรียกทีมไปคุยทำความรู้จักกันอะไรเสร็จปุ๊บก็มีการ brief มาว่าเอออยากได้ซีรีส์ที่เป็นแนวแบบสมัยเราก็คือ เก้าสิบ เป็นแบบว่าเออ scary movie อะไรเงี้ยค่ะ ที่เหมาะกับวัยรุ่นแล้วก็แบบมี twist เยอะน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ทำออกมาเนาะซึ่งก็รู้สึกว่าก็น่าตื่นเต้นจริง น่าตื่นเต้นที่ไม่รู้ว่าแบบว่าเราจะได้ character จากเรียลลิตี้แบบไหนเข้ามาอยู่ในเรื่องเราด้วยเนี่ยค่ะที่
ก็คือ twist ที่ว่าเนี่ย คือ twist ตอนเขียนบทนะ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ twist ในบทนะ <laughs>
ใช่ ใช่ใช่แล้ว
So the brief for the screenplay for the next project is something from the nineties, something along the line of Scream or I Know What You Did Last Summer. But what is challenging is the brief said that um, make the plot with lots of twists and surprises. But what is um, more challenging is the twist in which um, the, the screenplay writers do not know who will be playing what. And so ทุกคนก็จะต้องพยายามเขียนยังไง เตรียมยังไงเพื่อรอว่าใครจะเป็นคนที่ได้ไปต่อค่ะ
ใครจะตอบ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นความท้าทายหนึ่งค่ะ
ก็ ใช
เพราะว่าต้อง
่
develop ไปพร้อมๆกันกับตัว reality show ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ต้องคอยดูว่าคอยอัปเดตกับทางทีม reality ว่าเออตอนนี้เด็กคนไหนแบบมี character ด้านไหน shine ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อมาดึงมาใส่ในตัวซีรีส์
So we can say that we have two projects going on at the same time, where this part we're working on uh, producing the um, reality show, and the script part, they have to work very closely with the reality team as well, because as they develop the storyline, they have to add in some characters that you get from from our um, finalists. แล้วเขียนโครงยังไงอะคะอย่างนี้ทำงานกันยังไง เพราะว่าปกติอะเท่าที่รู้คนเขียนบทก็คือมาตุ้มเขียนก็เขียนเองคนเดียวเขียนไป แล้วถึงเวลาเราก็ค่อยมาปรับ แต่อันนี้คือมันมันทลายทลาย format เดิมในการทำงานทั้งหมดคืออ่าตุ้มคุณมาอยู่ด้วยกันนะสี่คน คุณคิดนะ Scream อ่าเป็นแบบ I Know What You Did Last Summer แล้วคุณต้องทำแบบนี้นะอ๋อแล้วคนเล่นเดี๋ยวดูว่าเนี่ยมาจากตรงเนี้ยแต่ไม่รู้ใครนะ แต่ดูไว้ทำงานยังไงอะคะ
เอ่อก็ครั้งแรกตอนแรกเราจูนกันก่อน เพราะว่าเรามาจากคนละที่แล้วก็มีความชอบอาจจะใกล้เคียงไม่เหมือนกัน แล้วก็ก็เป็นการโยนกันค่อยๆโยนว่าโครงโครงภาพทั้งหมดมันจะเป็นมันจะเป็นแบบไหน จนได้โครงเรื่องหนึ่งมาเนาะที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้น่าสนใจพูดแล้วประโยคนึงแล้วรู้สึกว่ามันขนลุกมันน่ามันน่าติดตาม แล้วเราค่อยๆต่อจากตรงนั้นกัน แล้วก็ค่อยๆเติมกันไปครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนกันอันนี้ก็คือมี structure แล้วค่อยๆเติม ทางนั้นก็มี storyline ตอนนี้ในเรื่องของเรื่องราวหรือว่า story อ่ะมัน develop ไปถึงไหนแล้วคะ
จริงๆก็คือก็คือลากจนครบแล้วครับขึงเอาไว้เลย เพราะว่าจริงๆหนังพวกนี้มันเหมือนต้องมีตอนจบเอาไว้เหมือนกันเพื่อที่เราจะไม่ได้แบบมันมันด้นไม่ได้
อือหือ
เดี๋ยวมันไปแล้วมันจะมันจะโป๊ะอะไรเงี้ยครับมันจะโบ้งอะไรก็แล้วแต่ ก็เลยมีตอนจบไว้ แล้วก็มีหัว
มีตอนเริ่มต้นกับตอนจบแต่ตรงกลางเดี๋ยวว่ากัน improvise
อ่า เริ่มกลางท้ายตอนจบไว้ ใช่
ใช่
ใช่ครับ
มันคือการเขียนบทแนวใหม่
แล้วคน กลัวครับมีส่วนด้วยคือ
คนดูมีส่วนอีกแล้วแล้วโหวตได้ไหมอ่ะแล้วโหวตได้ไหมอ่ะ
คือจริงๆเรา มันจะมีโหวตอยู่แล้ว แต่ว่านอกจากนั้นอะเวลาโหวตอะมันมีความเห็นด้วยนะ
อ่า
ซึ่งอันนั้นแหละจะมาถูก develop ต่อด้วยว่าใครจะ fit in กับ character ไหนที่จะอยู่ในนั้น ซึ่งตอนนี้เราอ่านโครงบอกเลยสนุกมากอะเป็นเป็นแบบเป็นหนึ่งในบทไทยที่บอกว่าดีมากอันหนึ่งเพราะว่ารวมคนเก่งๆมาสี่คน
ค่ะ ฝั่งเนี้ยสนุกมาก เขาบอกแล้วนะว่าฝั่งเขาสนุกมาก แล้วอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกแบบ เฮ้ยโหอย่ามาสนุกมาก เราเรารู้สึกไงบ้างคะพอเขาโยนมาแบบเนี้ย
ถึง
ของเขาอะสนุกมากเลยนะ
อ๋อ
thc อะแล้วของเราอะสนุกไหม
อ๋อก็ ฝั่งนี้เรายอมไหม
ก็ก็สนุกค่ะ
ยอม ไม่ได้สิ เราก็จะแผ่วไม่ได้
เมื่อกี้อยู่ในห้องแต่งตัวค่ะ เขาพูดว่าไม่ได้ครับ เขาบอกว่าฝั่งเขาสนุกมาก ของเราก็ต้องฟาดฟันเหมือนกันครับ แต่แต่พูดในโทนเสียงแบบต่ำๆเย็นๆนะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าปกติอะคนเขียนบทอะเขาจะไม่ฟาดฟันด้วยคำพูด แต่เขาจะฟาดฟันด้วยตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอดูการฟาดฟัน ขอติดตามจริงๆอยากขออ่านก่อนมากเลย
เดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวส่งให้เลยค่ะ
เดี๋ยวแอบส่งให้
ขอขอไล่ครับเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยพี่ไม่ได้อ๋อโทษโทษ
ได้นะ โอเค คิว อาร์ code เลยเดี๋ยวสแกนกัน So usually when when you have to write a, a screenplay, it's rather original way is you get a brief, you write the screenplay, and then you have several drafts. For this particular screenplay, I can say that this is also another reality platform because you get four very talented script writers together, and then you get a brief where the producer is like, okay, I need something from the nineties, Scream along the line of I Know What You Did Last Summer. And the process is they come together and they throw in ideas. Right now, what we have developed is the beginning and an end and a structure, but in each filling, It will be added from here, from this platform, and also from the audience's comments as well. So this is really interesting เพราะว่ามัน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 ไม่ใช่ส่วนผสมของใครคนใดคนหนึ่ง มันไม่ได้ตายตัวว่า อ่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ แต่มันคือ คนนี้บวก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 คนนี้ แล้วบวกทั้งหมดนี้ และคนดูทั้งหมด เพื่อออกมาเป็นโปรเจกต์นี้คือ thc บวก upcoming series ที่สนุกมาก ฟาดฟันไม่แพ้ของเขาเลย อันนี้พูดให้แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่โอเคโอเค
โอเค โอเคนะ เราเราโอเคนะ
ไม่ไม่ไม่ยอมไม่ยอมฝั่งนี้ไม่ยอมเราจะเราไม่แผ่ว
ไม่ยอม อย่ายอมนะเธออย่ายอมนะ.